สวัสดีครับกลับมาพบกับบ้านหมาพาไปไหนนะครับวันนี้จะมาตัดขนน้องโตโร่นะครับโตโร่น่าจะเป็นพันธุ์ผสมปอมกับชิสุมาน่าจะดูมีนิดนึงวันนี้เราก็จะเป็นการตัดไถขนสั้นแล้วก็เก็บหน้าให้ดูหมีไว้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณแม่เขาสั่งมาว่าน้องเนี่ยค่อนข้างจะไม่ยอมดื้อดุอะไรเงี้ยคุณแม่สั่งว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะครับให้รีบโทรไปแจ้งเลยจะมารีบมารับกลับเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง พอแล้ว ไถขนตรงก้นออกนะเวลาฉี่เวลาอึ ก็จะติดขนบริเวณนี้
เดี๋ยวไถประมาณนี้ในเวลาตัดอาจจะลงนิดนึง
จะว่าน่าจะโอเค
แบ่งขนลุก
ก็เคลียร์ขนอีกรอบหนึ่งนะครับระหว่างรอที่จะตัดกรรไกรแต่งขาแต่งก้น
คมของกรรไกรนะครับ ข้างในข้างใน ข้างใน เอ๊ะ
เป็นไงครับผมขาวขึ้นไหมครับหลังจากอาบน้ำมาเสร็จนะครับแม่ก็ขาวขึ้น เนาะไงครับพี่ช่างวันนี้น้องโตโร่
สบายสบายใจก็คบกันไป
สบายสบายเนาะใครบอกโตโร่ยากแม่บอกเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บรายละเอียดหน้าอยู่เนาะแล้วเดี๋ยวดูกันว่าเสร็จแล้วเนี่ยโตโร่หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบ้านหมาพาไปไหนด้วยนะครับบ๊ายบาย